วัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับพ่อบ้านกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมา มานี่ครับมา
กินได้กันกินได้ก่อน
มาทำสกุลเงินนะครับเงินอยู่ในกล่องนี้ครับนี่
น้ำหมูป่ะ กินหน่อยแล้วกันนะ
เงินเยอะมากเลยครับ
อัน
อันนี้บ้านเอาเงินปลอมที่มาสั่งอีกแล้วครับ เงินปลอมที่เอามาให้อีกแล้วครับให้คุณคนดูครับ อันนี้มันจะให้คู่คนนับมือครับ ว่ามีกี่บาทนั่งอันนี้ครับมันจะให้คู่คนนับถ้าคู่คนไม่รู้ ก็ก็ไม่ต้องนับ นะ อันแรกจะเป็น อันแรก จะเป็น จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ อันแรกจะเป็นหนึ่งร้อยนี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอันเดียวเอามาวางเราเอาของอันเดียวก็หนึ่งร้อยอันเดียวครับถ้าถ้าไม่มี ถ้าไม่มียี่สิบก็ก็เอาหนึ่งร้อยเนี่ยมาเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ ถ้าคุณเอาสองอันก็เอาเป็นเป็นไอ้นี่นะครับ เอาเอาหนึ่งร้อยสองอันมามานะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเงินสองบาทก็เงินสองบาทที่มันไม่มีเหรียญอันนึงอ่ะก็ก็ก็เอา เอาหนึ่งร้อยเนี่ยมามาเป็น มาเป็นสองบาทได้ครับ
สองร้อย
สองร้อยได้เลยครับ ถ้าไม่มีสองร้อยก็ ก็ก็ใช้ หนึ่งร้อยเนี่ยมาเป็นมาเป็นไอ้นี่ได้ครับเป็นสองร้อยนะครับเพราะว่ามันมีสองอันนะครับ ถ้าส่วนว่าคนไม่มีสามร้อยก็ใช้นี่ได้ครับเอาเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เราเอาเงินปลอมก่อนนะครับ ถ้าคนไม่มี ไม่มีไม่มีสามร้อยอ่ะก็เอาหนึ่งร้อยมามาสามอันกลายเป็นสามร้อยครับ อ่ะ เอาหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยสามอันมาเป็น มาเป็นไอ้นี่นะครับเป็น เป็นเป็นสามร้อย เอาหนึ่งร้อยมาสองอันก็จะเป็นสามร้อยเลยใช่ไหม นี่ เอาหนึ่งร้อย สามอันมามาเป็นสามร้อยถ้าคนไม่มีสามร้อยก็เอาเอาหนึ่งร้อยสองอันหยิบขึ้นมาสามอันก็เป็นสามร้อยเลยครับ
แว่นไมค์คราฟอะสี่ร้อยนะ
ทำไมครับสี่ร้อย
ก็เรามีสี่อัน
ถ้าส่วนว่าคนไม่มียี่สิบบาทพ่อไม่มีไม่มียี่สิบบาทก็เอาอะไรมาเป็นสิบใบอะฮะ
มีที่บาทก็เอาสิบมาสองอันไง
สิบมาสองอัน
สิบสองอันก็เท่ากับยี่สิบ
แบบนี้ไหม
นั้นแบงค์พัน
บาง
หนึ่งพัน
ยี่สิบบาท
เออเนี่ยสิบบาท
สิบบาทแล้วเอายี่สิบบาทมาสองอันเหรอ
สิบสิบ สิบ
แล้วยี่สิบบาทมาสองอันเหรอ
ยี่สิบบาทสองอันก็เท่ากับสี่สิบ
สี่สิบอยู่ไหนอ่ะ สี่สิบไม่มี
ก็ต้องเอายี่สิบอีกอันหนึ่งไง
ยี่สิบ อ้าวทำไมยี่สิบมันมีอันเดียวเนี่ยยี่สิบมีสองอันสองสองอันใช่ไหมยี่สิบอ่ะ เออ แล้วมันก็จะกลายเป็นยี่สิบบาทนะครับ มันก็จะกลายเป็นยี่สิบบาท
สี่สิบ
อ่ะนี่ นี่ พ่ออะไรอะ
สี่สิบนะสองอันนั่นน่ะ
สองอันนี้สี่สิบเหรอ แล้วสี่สิบไม่มีนะ สี่สิบไม่มี แล้วสิบบาทเอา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 อะไรถ้าคนไม่มียี่สิบบาทต้องเอาอะไรมาเป็นเป็น เป็น สิบบาท
ก็สิบบาทสองอันนะฮะสิบบาทสองอัน
สิบบาทสองอัน สิบบาทสองอัน สิบบาทสองอันมันน่าจะไม่มีหรอกฮะ
สิบบาทสองอันก็ยี่สิบ
เนี่ย นี่ เอาสิบบาทมาสองอัน แล้วก็เอามาเป็น แล้วก็เอายี่สิบมา
หิว
มาสองอันเอายี่เอายี่สิบมาสองอันแล้วก็ เอายี่สิบมาสองอัน
หิวอ่ะ
เอายี่สิบมาสองอันนะครับยี่สิบมาสองอันแล้วมันแล้วมันก็จะเป็นสิบบาทเลยครับ
กินหมดแล้ว
ถ้าห้าร้อย พ่อถ้าห้าร้อยถ้าห้าร้อย ถ้าคนไม่มีห้าร้อยก็ใช้ยังไงเป็นห้าร้อยอ่ะ
ก็แบงค์สีแดงๆห้าอัน
ห้าอัน แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมันไม่มีนะ หนึ่งร้อยมันมีแค่สามอันเอง
ก็สมมุติว่าถ้ามันมีห้าอันมันก็กลายเป็นห้าร้อยเหมือนกัน
สมมุติ สมมุติว่านี้เป็นห้าอันนะครับ
ก็เท่ากับแบงค์ห้าร้อยอันหนึ่ง
แล้ว แล้ว แล้วส่วน
พ่อสั่งเพิ่มให้ดีกว่าไหม
อะไร
<laughs> แบงค์ไม่ไม่งง
แบงค์ นี่ นี่ แล้ว
บาทรัชดา
แล้ว แล้วนี้อันนี้ห้าร้อยแล้วก็เอา
เท่ากับสีแดงห้าอัน
เอา เอาหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยห้าอันแต่ว่ามันไม่มีห้าอันก็เลยสมมุติก็ได้นะครับนี่ แบบนี้แล้วมันก็จะเป็นห้าร้อยเลย
พัดลมเข้า
เดี๋ยวแบบนี้จะเดี๋ยวแบบนี้จะนับเลขด้วยครับให้ทุกคนรู้ หนึ่งร้อยก่อนนะครับ หนึ่งร้อยนี่ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับนี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเป็นแบบนี้ แล้วก็ ถ้าส่วนว่า หนึ่งร้อยมันมีสามใบเหรอ หนึ่งร้อยมีสามใบ
โอ้ยติมข้าวปั้นเลย
และส่วน ว่าถ้าส่วนว่าสิบบาทจะมีสามใบเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีสามใบ เนี่ย นี่คือสิบบาท อันนี้ก็เป็นยี่สิบนะครับยี่สิบพูดคล้ายๆสิบบาท แต่ว่าสิบบาทจะ จะจะเรียกแต่ว่าคนไทยจะเรียกว่าบาทถ้าส่วนว่าคนอเมริกาก็จะเรียกว่าดอลลาร์ถ้าส่วนว่าคนพม่าจะเรียกว่าจาร์ด อันนั้นเป็นสกุลเงิน โอเค โอเค เงินอันนี้มีเยอะมากเลยเงินเงินอันนี้มีเยอะมากนะครับ
ฝนตกที่บ้าน
เออพายุมาทางเหนือ
ถ้าส่วนว่าเงินเงินปลอมที่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ จะจะไม่เยอะเท่าไหร่
กรุงเทพถึงแล้วมันวันจันทร์อังคาร อาทิตย์จันทร์
จีนเขาเรียกว่า
โอนตังค์หรือยัง
จีนเรียกว่าหยวน
ส่งให้เขายัง
จีนเรียกว่าหยวนเออ
แล้วพ่อ
เออก็มันจำได้
ส่งไปแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นแบงก์จีนนะครับเห็นภาษาจีนด้วยครับ แล้วมันกี่บาทนะ
กี่บาทเดี๋ยวดูเลขดิ
กี่บาท เนี่ย
สิบหยวนเหรอ
สิบหยวน ไม่รู้สิ สิบหยวน อันนี้สิบหยวนนะครับ โอ้ สิบบาทเออสิบบาทที่ไหน เมื่อกี้เขาปั้นเมื่อกี้ปั้นตาฝันเห็นสิบบาทแต่ว่าไม่ใช่ เป็นหนึ่งร้อยนี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมันจะได้อันเดียวถ้าส่วนว่าแบงค์ แบงค์สาม สามร้อยเนี่ยจะได้สามอัน ถ้าส่วนว่าแวน ถ้าส่วนว่าแบงค์ แบงค์ แบงค์ห้า ไม่ใช่ แบงค์ แบงค์ห้าร้อยห้าร้อยมีไหมเนี่ยห้าร้อย ถ้าส่วนว่าห้าร้อยจะได้เยอะกว่านะครับจะได้ห้าอัน ถ้าส่วนว่า เอา อันนี้ก็ห้าร้อย แล้วสอง อืมอันนี้แสนอันนี้แสนหกเหรอ เนี่ยแสน
นะ หกพัน
หกพันอันนี้หกพันนะครับ ส่วนอันนี้ก็พัน
หนึ่งพัน
อันนี้ก็หนึ่งพันนะครับ
มาดูเปรียบเทียบศูนย์เนี่ยมันเท่ากันเห็นไหม
อันนี้ก็สองบาทข้าบ้านทำเหลี่ยมไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้าบ้านจะตัดตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยตรงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะได้เป็นสมมุติว่าเป็นเหรียญ นะครับ แต่ว่าป้าไม่อยากให้สมมุติเป็นเหรียญเพราะว่าป้าไม่ชอบเหรียญตังถ้าป้าไม่ชอบตังเหรียญ อันนี้ยี่สิบสี่บาท ส่วน อันนี้เท่าไหร่ ทำไมหนึ่งมีศูนย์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 สี่อันแล้วก็หนึ่งอันหนึ่งอันเดียวอ่ะ
หนึ่งหมื่นนะเด้
อันนี้หนึ่งหมื่นนะครับหมื่นเป็นแบบนี้เหรอ
ศูนย์เยอะๆอะ
ศูนย์สี่อันเหรอ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เจ็ดหนึ่งศูนย์ อันนี้เจ็ดหนึ่งศูนย์บาท อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนเดิมเรากลับมาเจอหนึ่งร้อย ไม่มีสองร้อยเลยเหรอ อ๋อนี่เป็นยี่สิบห้าร้อย
สิบห้าบาท
สิบห้าร้อยบาท นี่ อันนี้พัน
หนึ่งพัน
อ๋ออันนี้หนึ่งพัน อันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โหกลับมาเจอยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ มาเจอยี่สิบเหมือนนี่นี่ครับเหมือนเหมือนตังปลอมน่ะ แบบเนี้ย เนี่ย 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 ทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ย เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้แบงค์ยี่สิบ ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบหกบาท ก็จับมาก็กลับมาเจอหนึ่งพันเหมือนเดิม เป็นขวดแล้วว่า อ๋อนี่ก็หนึ่งพัน อันนี้ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ดคือ คือ
หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ด
คือ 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 คือเท่าไหร่นะ อันนี้ก็สองบาทนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราหากรรไกรกันนะครับ
สั่งนี้หมดเลยแต่กระดาษทิชชู่อ่ะ อย่าดูดเข้าไป
นี่เพื่อนได้กรรไกรมาแล้วครับ กรรไกรนี้คมมากเลยนะครับ ส่วนที่เด็กที่เด็กเป็นอนุบาลก็ห้ามใช้กรรไกรคมนะครับ ต้องให้พ่อแม่ใช้นะครับ ว่ามันเป็นของอันตรายมากๆ แต่ว่าปั้นใช้ได้แล้ว เพราะว่าปั้นอยู่ป อยู่ปหนึ่ง ปั้นใช้เป็นแล้ว
มันจะสั่งที่หมูเหรอ
ถังขยะ
มาหน้าห้องน้ำหน่อย
อ้าวแล้วถุงขยะที่เป็นถุงเซเว่นอยู่นะ
มันทิ้งไปแล้วทิ้งไปก่อน มันเป็นนั่นแหละ
เอานี้ยกไปที่นั่นเลยไหม ถังขยะ นี่สองบาทตัดเป็นตัดเป็นคล้ายๆเหรียญ นี่ก็ นี่ก็อันนี้ก็พันหนึ่งพันหนึ่งจะต้องกลับตัดให้มันเล็กๆนะครับ อันนี้ แบบนี้เลย เนี่ย
หิวเว้ย ไม่หิวบ่อยจังอะ
อืม
กินเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่ข้าบันเจอยางลบใหม่
ก็ต้มเหลือแล้วต้มกลางวันมีกันไม่ไม่ไม่เยอะ
ยางลบใหม่อันเนี้ย
เหรอ
ยางลบใหม่
ตอนเย็นก็ต้องต้มใหม่
หุงข้าวมันจะแฉะก็ได้ ฉันจำได้ แล้วเก็บไว้เลย
มันก็จะถึงหัวหนึ่งแล้วอะ
ข้าวถ้วยนึงแล้วก็น้ำเต็ม
ผี กิน ทุกคนดูดิ หนึ่งบาทเป็นเหี่ยวเลย อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม โอเค สบายดี อันนี้ นี่กล้องตัดให้มันเล็ก ให้เหมือนจริงนะครับ นี่ นี่ก็ ยี่สิบหกบาท นี่ นี่เราไปเจออันเดิม พ่อ พ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบาทจะเป็นเหรียญหรือว่าเงิน
เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญ เออ เป็นเหรียญ แล้วสิบเอ็ดบาทก็เหรียญเหรอ
อืม
ไหนเหรียญหมดเลย แต่ว่ายี่สิบมา
ยี่สิบเป็นแบงค์
ยี่สิบเป็นแบงค์ แบงค์ก็จะต้องตัดให้มันเป็นแบบนี้ นี่ฮะ โอ้ มันหล่นเข้าไปในถังขยะ แบงค์และ โอเคเรามาเล่นเกมกันนะครับเกมธงชาตินั่นก็คือมีมี มีรอบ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 ของรอบรอบของประเทศนะแล้วก็มีธงชาติแล้วก็มีสัญลักษณ์ของของประเทศอ่ะ มาดูก่อนเลยนะครับว่านี้คือประเทศ อันนี้เป็นสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับนี่สหรัฐอเมริกาจะเป็น จะเป็นแบบนกแบบนี้ครับนก อันนี้เป็นเป็นนี่ครับเป็น เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกา แล้วก็มีธงชาติอยู่ ดูมาเหรอยัง อ่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นไทยอันนี้ก็เป็นอเมริกาครับนี่ สัญลักษณ์อเมริกาจะเป็นแบบแบบนกนะครับนกแบบนี้แล้วก็มีดาวอยู่ข้างบนแบบนี้ แต่ว่าดาวมันไม่เหมือนมันทำยากนะครับ ต่อไปเป็น เป็นอย่างนี้ครับเอาที่ลองตูดดีกว่า ลองตูดนิ่ม สบายสบาย อ่ะ อันนี้ครับป้าไม่รู้จักนะครับ ส่วน ส่วนกรอบประเทศของสหรัฐจะเป็นแบบนี้ครับนี่ แบบนี้แล้วก็มีธงชาติเหมือนเมื่อกี้ นะครับกรอบของสหรัฐ นี่เป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ นี้ อันนี้ก็เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้ ครับ อ่ะ เข้าไป เอ้ย
อืม
นี่ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวกีนะครับตัวกี แล้วส่วนข้างหลังข้างหลังก็มีธงชาติแต่ว่าแต่ว่าเป็นตัวกีนะครับ เป็นกรอบของตัวกี อันนี้ก็เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เออมาอัพให้
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ